พบกับช่องทัพพู ชาแนลนะฮะ ก็
โอ
พ่อนิ่มครับ
จะได้สวยยามกลางคืนเนาะ
แม่ออฟก็มาแล้วนะฮะ
คนเขา
ก็คุยเรื่องที่จะไปรำนะที่ วัดด่านพระอินทร์นะฮะ
เรา ได้รำกับนาฏศิล
นั่นละ 20,000
นี่นะครับ
ป์ร้อยเอ็ดแล้วก็นาฏศิลป์กาฬสินธุ์
โอ้โห
แล้วก็เราก็เป็นนาฏศิลป์กกอก
วัตถุโบราณเพิ่นบอกพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
ย่า บอกว่าพระอาจารย์บ้านกกอกนะวัตถุโบราณ
อ๋อเพิ่นเลยอยากได้
วัตถุนะ
เอาวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณกกอก
อยากได้วัตถุโบราณบ้านกกอกไปรำ
ใช่ใช่ใช่ เนาะ
อยากได้ของเก่าไปประดับ
พิเศษว่านาฏศิลป์นาฏศิล
ได้ของเก่าไปประดับวัด
ป์กกอกลูกหลานองค์ปู่ปาริจิต
โอ้ยนะคะเราก็ยินดีเลย
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะสร้างองค์ปู่อะไรนะ
น้องของ
น้องขององค์ปู่ปาริจิตอยู่ตอนนี้น่ะเพิ่นกำลังสร้างอยู่วัดด่านพระอินทร์
โอ้
แล้วก็เลยอยากได้ที่เรารำถวายองค์ปู่ปาริจิต ที่เรารำน่ะแล้วก็ไปรำถวายเพิ่น
โอ้ค่ะค่ะ
ไปรำโชว์นั่นแหละ
ข่าวดีข่าวดี
คือว่าเรา ได้ยินพระอาจารย์บอกว่านาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เนี่ยย่าโอ้ย <laughs> อายเด้บัดนี้เห็นเลยเด้พระอาจารย์ว่าเอาไม่เป็นไรหรอกนาฏศิลป์กกอกเจ้าก็โอ้ยอาจารย์เด้ออันนี้วัตถุโบราณเด้อ
โอ้งานใหญ่งานช้างนะคะ
งานใหญ่งานช้าง3 วัน 3 คืนเขาจัด
อ้าวแกะไหมท่าเราอยู่ไซท่า
สามารถ
ไปลำเลยไปตั้งท่าเอาโต๊ะ
ไปพากันไปแกะเจ้านั่นแหละ
เอาตู้มาตู้
มาตู้มา
นะครับก็จะเตรียมรำแล้ว
มาแล้วบ่ตู้นะ
ย่างแล้วผู้ตู้ผู้เอาตู้มาหน่อย
นี่นะคะเตรียมรำท่าก็ท่าเดิมๆเหรอ
งานใหญ่นะคะ
ท่าเก่านั่นแหละ
สลับมาแค่นิดหน่อยเนาะ
ใช่
แล้วก็ปัดมานิดหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวเราเพลงอะไรก่อน
ตัดไปนิดหน่อยเหมือนลำปู่เหมือนลำเราถวายปู่
แต่งเอา
คือแค่เราจัดท่า
นั่นแหละ ท่าแรกเราก็ลำปู่ปาริจิตก่อน
ก็จะเตรียมรำแล้วนะครับ เข้าแถวแล้วนะฮะ
แค่เรา นับท่าว่า
เพลงแรก
เพลงก่อน
ท่านี้เท่าไหร่ท่านี้เท่า
เพลงแรกก็เพลงปู่ปริจิตรก่อนไม่ออก
แต่วันนี้14 คน
แล้วเพลงต่อไป
ปู่ปริจิตโยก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 หรอบอกโอ้ปู่ปริจิตโยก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 
แต่เจ้าเด้อหลงเด้อ
ยุ่งยวกบ่
แล้วปู่ปริจิตจะเลย
แล้วแต่
ด้วยแรงศรัทธาน่ะบอก
เอาตัวไหน
สิผ้าล่ำแล้ว
มันก็มีสุยางมาแล้ว
เอาโยกโยกหรือว่าเอา ศรัทธาเอาศรัทธาดีนะ
แต่ถ้าองค์ปู่
เอาแล้วน้องพลอยกับไอ้นั่นน่ะเล่นกันแล้วหนุนหนุนหนุนกับพ่อ เดี๋ยวไปหิ้วเครื่องเสียงมาก่อน
มันนอนแล้วมารถเรานี่ได้คันไม่ไหล
ขึ้นแล้วบ่ไรนะ ไปเอาเองมาเตะมาก่อน
ไปเอาแอร์มา
ก็จะรอนะครับ รอรำ
ของไฟโทรศัพท์ประดับ
ครับ
อืม
ก็อันนั้นเนาะ
ถ้าเฮินน่ะเนี่ย
ตัดแล้วก็ไปเสียบ
น้ำเห็นมันตั้งอยู่หั่นแล้วไม่เห็นเธอละมันอยู่ละซาเล้งนั่น
ยัดปากมัน
มันเป็นธาตุมือเธอไหน
ก็จะ ขนตู้
ธาตุมือเธอทางขยะ
จะไปรำแล้วนะฮะ เอาตู้มาแล้วนะฮะ พี่แดง นะครับ
ตัวนี้แล้วมันใหญ่
เอานะคะแอร์เขาจะติดกับกัปตัน
อ่ะหมุนหมุนหมุน
อืม
นะคะเอากัปตันลากนะคะกัปตันช่วยแอร์นะคะ
อืม
อยู่ไซได้บัดนี้อันเครื่องอันเปิดบัดนี้พี่น้อง ไปหากันเด้อ
อ๋อที่เปิดที่สตาร์ทไม่มีเหรอ
อันนั้นน่านเสียบอยู่นะ
แผ่นได้
แบบได้โอ้
ถ้าเป็นยาชีบอกอันเต็บ
แทบเลยได้ทำดิ
ก็เราไปแล้วเอามาแต๊บใส่
ก็จะเริ่มรำแล้วนะฮะ FC
สิบนิ้ว
ก็จะเริ่มซ้อมรำแล้ว
ลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาโพพร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อ ฉลองบุญให้คูณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบนสูง ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีหม่นหมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมหมั่นสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยน้อ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โรคและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อ ไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอตองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ
ก็ได้จบไปแล้วนะฮะ นะ เป็นการฟ้อนรำนะครับ ที่จะเตรียมไปรำที่วัดด่านพระอินทร์นะครับ ประมาณวันศุกร์นี้นะฮะ FC เนาะ แล้วก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะ FC จนกว่าจะเป็นนะครับ แล้วก็ซ้อมอีกหลายๆวันนะครับเนาะ เพื่อที่จะไปรำของจริงนะ เป๊ะๆอย่างนี้เลยนะ FC นะครับ เนาะ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยกับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ